โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตี 2ตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันอันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ 6 ไบรตันเนี่ยมีอยู่ 37 แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้วูฟไป 1-2 นะครับแต่ก็การันตีการอยู่รอดตกชั้นไปแล้วครับสภาพทีมคืนวันนี้ก็จะไม่มี 2 ตัวหลักอย่างลุยส์ดังแล้วก็นิวมาเปนะครับที่ติดโทษแบนครับทำให้คืนวันนี้นี่ตัวหลักๆที่เหลือจะมีปาร์ตเกาโกรสอีฟบิสซูมาเลอันโดทรอสซานะครับพวกข้างหน้าก็เป็นแดนนี่เวลเบกรวมไปถึงดาวรุ่งชาวสวิตนะครับก็คือแอนดี้ไซคิรีครับฝั่งของเวสต์แฮมของเดวิดมอยเนี่ยมีอยู่ 58 แต้มครับเกมล่าสุดถือว่าเสียท่ามากนะครับแพ้คาบ้านกับเอเวอร์ตันไป0-1 สภาพทีมไม่มีดีขั้นไรมาร์คโนเบิลนะครับรวมไปถึงมาริโอลานซินี่ครับที่ยังต้องลุ้นอยู่ทำให้ตัวหลักเนี่ยตรงกลางโทมัสซูเชกนะครับแนวรุกนำโดยเจสซี่ลินการ์ดปาโบฟอร์นาลซายิดเบนรามาหน้าเป้าเป็นมิคยูอันโตนิโอเหมือนเดิมนะครับเกมแรกเสมอกัน 2-2 ที่บ้านของเวสต์แฮมครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เวสต์แฮมบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยครับจะว่าไปไบรตันเนี่ยลอยตัวแล้วนะครับหลังจากที่รอดตกชั้นไปแล้วก็คงพยายามเล่นเพื่อทำอันดับเท่านั้นในขณะที่เวสต์แฮมเนี่ยยังมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหลังจากที่เชลซีก็พลาดเหมือนกันทำให้ถึงตรงนี้เวสต์แฮมตามเชลซีอยู่ 6 แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 เกมนะครับดังนั้นหมายถึงว่าถ้าชนะคืนวันนี้ได้ก็จะยังมีลุ้นในช่วงโค้งสุดท้ายครับผมยังชอบที่เวสต์แฮมครับมองว่าไบรตันน่าจะมาส่งเล่นเรื่อยๆครับเวสต์แฮมน่าจะมี passion กับเกมสูงกว่าครับเกมแบบนี้แล้วศักยภาพโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับมีโอกาสจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูให้เชียร์เวสต์แฮมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย